ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับพบกับผมบัวเธอเนาะวันนี้ผมจะมาสอนรับอ่า น่าจะเป็นกระเป๋านะฮะ กระเป๋าของอโลนะฮะทั้งห้าใบเนาะ ทั้งห้าสีนะฮะมีสี อ่า เขียวออกมิ้นท์นะฮะแล้วก็สี เขียวออกแบบเทาๆเนาะแล้วก็สีเหลืองสีดำแล้วก็สีชมพูเนาะก็วิธีการรับนะฮะให้เรากด Let Begin นะฮะ โอเคนะฮะผมจะขออธิบายแบบนี้เนาะแบบนี้อ่ะจะให้อารมณ์เหมือนกับว่าเรานั้นมาฝึกโยคะเนาะแล้วก็เป็นการบริหารร่างกายนะฮะ โอเค วิธีการรับนะครับให้เราเข้ามาตรงนี้เนาะ แล้วแค่แล้วก็ให้เรากด grab mate นะฮะกดไปเลยนะฮะกดให้หมดนะฮะเราก็จะได้เบสมาเนาะกดไปเรื่อยๆเลย โอเคนะฮะพอเราได้ก็คือครบหมดแล้วเนาะก็สำหรับนี้เราไปเพียงเท่านี้นะฮะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมซื้อเสื้อแล้วก็ อ่าเข้ากลุ่ม Discord ด้วยนะสำหรับวันนี้เราไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย ก็คลิปนี้สั้นมากๆเลยนะฮะ เพราะว่าของมารับก็ตอนนี้ก็คือ มันมีแค่แบบนี้เนาะก็ในแบบเนี้ยอโลเนี่ย ก็คือของฟรีที่ผม พอรับได้ก็มีแค่นี้เนาะ ก็ไปละ